ที่เราไปเก็บภาพที่นครสวรรค์นะก็มีหลายคนเลยโอ้ยเขาฝากบอกมาถึงตูมตามเต็มไปหมดเลยอ่าอยากจะฟังไหม
อยากฟังครับ
อ่าคิดว่าเธอไม่อยากฟังเลยจะไม่เปิดไง
อยากสิ
อยากใช่ไหมอ่าอยากฟังไปฟังกันป่ะ
โอ้ยไปเลย จังหวัด
ขอแสดงความยินดีกับตูมตามด้วยนะ ที่ได้เป็น THE STAR สมความตั้งใจครูเห็นเธอมาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เธอร้องเพลงแล้วครูดุเธอ <laughs> บอกว่าเมื่อไหร่ตูมตามจะมาเรียนกับครูสักทีล่ะ เธอก็บอกว่าอาจารย์ผมอยาก อยากเป็นนักร้องตอนนี้ครูก็ได้เห็นเธอสมใจแล้วนะ
ค่ะสวัสดีค่ะตูมตามวันนี้คุณครูส้มนะคะครูก็กดโหวตไปเยอะเลยนะคะตูมตามครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้ทานแหนมนะคะ แล้วก็มาเลี้ยงข้าวคุณครูในโรงเรียนห้วยน้ำหอมทุกๆคนเลยนะคะ
ในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษของตูมตามก็อยู่ในขั้นดีค่ะ มีอยู่วีคหนึ่งครูได้ดูตูมตามร้องเพลงของพี่เบิร์ด Too much ตูมตามออกเสียง much ไม่ถูกต้องครูขอตำหนินะคะ เดี๋ยวจะให้ติดศูนย์ค่ะ ที่ถูกต้องต้องออก too much very much so much ค่ะ
ในฐานะที่ครูเป็นครูแนะแนวเนี่ยครูจะขอแนะนำตูมตามนิดนึง มันหล่อเกินความจำเป็นแล้วค่ะตอนนี้นะคะ ครูอยู่โรงเรียนก็หล่ออยู่แล้ว สาวก็ลุมตามกันเป็นแถวเนี่ยให้ตูมตามลดความหล่อลงหน่อยได้ไหมเดี๋ยวทุกคนจะอิจฉากันทั้งประเทศแล้วเนี่ย
สวัสดีจ้าดีเจเสียงใสของครู ทุกครั้งที่ตูมตามมาจัดรายการนะคะ ก็จะมี เพื่อนๆมามองว่าเป็นเสียงของใครจำได้ไหมเอ่ยก็เขาก็คงสงสัยกันนะคะว่าเอ๊ะเสียงใครหล่อจังเขาถึงมามองกันที่หน้าต่าง ซึ่งพอเขามาเห็นก็ไม่ผิดหวังนะคะ เสียงก็หล่อหน้าตาก็หล่อนะคะ
โชคดีนะคะคุณตูมตาม THE STAR คนที่เจ็ดของเมืองไทย บ๊ายบาย
ก็นึกดูโอ้โหเราดูจากรายการโทรทัศน์ตูมตามจะสู้เขาไม่ได้แน่เลยถ้าไม่ประชาสัมพันธ์ก็เนี่ยทำป้ายให้เขาสามป้าย ทำป้ายเขาสามป้ายทั้งแม่เปิ้ลนะคะคือปกติจะไม่เคยเชียร์อะไรใครเพราะ เอส เอ็ม เอส ไม่เป็น คือเฟิร์สไอ้เฟซบุ๊กเนี่ยนะไม่เคยเล่นคือสมัครไปเลย คือคือแบบให้ให้ลูกน้องสอนนะคะแล้วเราก็เหมือนส่งถึงเพื่อนก็เรียกว่าวันที่ประกาศเนี่ยนี่จะร้องไห้โฮเหมือนตัวเองได้เป็นนางสาวอะนางสาวไทยอะจริงๆเลยค่ะเพราะว่านั่งคู่กับเขาอยู่วันประกาศอะนะร้องแบบร้องดังกับพ่อแม่เขาอีกเนี่ย
ค่ะก็ตรงนี้เลยค่ะที่คุณแม่ขายแหนม แล้วก็ส่งน้องเรียนส่งจนน้องได้เป็น THE STAR เจ็ดอะค่ะ ตอนตูมตามอยู่เขาก็จะช่วย มัดแหนมมัดอะไรแล้วก็ส่งตามร้านค้าตามอะไรที่เขามารับอะค่ะส่งไปตามวิ่งส่งตามรถตามอะไรค่ะ
มีความภูมิใจแต่ดีใจจ้ะที่หลานบ้านตัวเองได้เป็นได STAR ที่ทอดเสมอนะจ้ะอยากเจอหน้าอยู่
รักมากมากกลับมาบ้านอย่าลืมกินรสช่องป้านะหลาน
กลับมามากินหม่ำแซ่บๆเด้อตูมตาม
ตั้งแต่โบสถ์ตั้งแต่ครั้งแรกจนครั้งสุดท้ายที่เป็น THE STAR จนวินาทีสุดท้ายโบสถ์บ่ติดก็ต้องฝากข้อความไปอะค่ะ
อยากบอกว่าให้เฮ็ดผลงานออกมาดีๆ แล้วก็ ให้มีแต่คนฮัก ให้อยู่ไปโดนๆในดังๆ
ตูมตามนี้หนึ่งนะขอให้สู้ๆชีวิตอ่ะ ขอให้เป็นที่รักของแฟนเพลงตลอดไปเด้อ
เขาตำส้มตำเขากินถ้าตำไทยเขาก็กินเปียกน้ำมะนาวน่ะนะเขากินตำแต่เขากินเปียกมันเขาจะเสียงดี
ตูมตามกะเห็นมากันแต่น้อยเนาะค่ะเนาะมากินส้มตำป่านี่เด้อตูมตาม <laughs> บอกว่าเป็นเนาะ
หลานชายได้เป็น THE STAR แล้วก็อย่าลืมบ้านลืมช่องเด้อลูกเด้อ <laughs> กลับมาลองเพลงให้ยายฟังเลยเด้อ
ทุกคนที่แม่เปิลตอนนี้ก็รอดูผลงานของตูมตามอยู่ครับผลงานชิ้นแรกอยากให้เขาตั้งใจทำงานครับเพื่อครอบครัวเพื่อคุณยายเพื่อพวกเรา เพื่อคนแม่เปิลทุกคนครับ
สุดยอดครับแม่เปิลดังก็เพราะตูมตามนี่แหละครับ
บ่ผิดหวังที่พี่น้อง แม่เปิลที่ซอยเสียตูมตามครับและก็ดีใจแทนพี่น้องคนไทยทุกคนครับขอบคุณครับ
นี่คือคุณลุงของน้องนะคะ ชื่อลุงชื่อลุงวิเชียรนะคะ
อันนี้ดีใจที่สุดเลยครับ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้เป็นอย่างนี้เลยครับพูดไม่ได้เลยครับ เวลาว่างๆก็กลับมาบ้านแล้วจะค่อยมากินลูกชิ้นน้ำจิ้มที่แซ่บที่สุดในโลกนะลูกนะ
ก็ดีใจอยู่ดีใจภูมิใจ บอกว่าเจ้าอยากจะดอกโอ้ยให้ตูมตามโชคดี ให้เป็นอย่างบุญอย่างคุณให้ <coughs> ไปทางน้ำก็มีผู้ช่วยเหลือไปทางเหนือก็มีผู้ช่วยโย ให้มีผู้อาบน้ำล้างเหียสีไข่เขาเด้อซอยกันเนี่ยเด้อลูกเด้อ <coughs> แฟนคลับเพิ่นเบิ่งซอยเด้อเป็นอย่างบุญเด้อ
ฝากไปถึงด้วยเด้อเพราะว่าย่าคิดถึงหลายเพราะว่าย่าไปไม่ได้เพราะว่านั่นก็ดูตลอด ดูแลตัวเองเด้อลูกเด้อ เอาให้รอดเด้อลูกเด้อให้เก่งๆ ขอให้อยู่ดีมีแรงลูกไม่เป็นไร
เป็นไงฮะได้ฟังแล้วแหมผมเชื่อว่าตอนนี้นะครับทั้งคนทั้งอำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์รวมไปถึงคนทั้งประเทศไทยรอฟังอยู่รู้สึกยังไงบ้างมีอะไรจะตอบกลับ
คิดถึง <laughs> คิดถึงบ้านครับก็ก็ก็ขอบคุณครับแล้วคือแบบว่า ทุกคนที่ที่ที่มาให้สัมภาษณ์แล้วก็แบบมามาพูดเมื่อกี้ก็คือแบบเครือญาติกันทั้งหมดแล้วก็เป็นเป็นคนที่เจอหน้าค่าตามาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นเป็นพี่น้องในตลาดสดครับ อยู่แล้วแล้วก็แบบเออ เป็นห่วงคุณยายด้วยครับก็ก็เห็นคุณยายช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายด้วยคุณย่าด้วยครับคุณย่าก็ป่วยมานานแล้วด้วยครับอยากกลับไปหาอยู่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยความมีชื่อเสียงเนี่ยมันมาง่ายค่ะแต่มันมามันมักจะมาพร้อมกับข่าวคราวที่ไม่ค่อยดี
อืม
หลายๆคนคงอยากจะทราบข่าวคราวของตูมตามที่เกิดขึ้นว่าตูมตามเนี่ยเป็นเด็กในสังกัดของเจ๊หงแฟนพันธุ์แท้ตุ๊กตาบาร์บี้
อ่า
อืม
ต้องการอยากทราบเรื่องราวนิดนึงว่ามีที่มาที่ไปยังไงกับเรื่องนี้คะ
คือเขาคือมามีครับคือเป็นเป็นเป็นคุณแม่บุญธรรมของผมเองก็คือว่าผมผมนับถือเขาตรงนี้เพราะว่าตั้งแต่เริ่มเริ่มเข้ามาเรียนในกรุงเทพครับก็ก็ทำตามฝันก็หางานหาอะไรเกี่ยวกับงานในวงการอะไรเงี้ยครับมีโอกาสได้ได้ลองไปทำทำถ่ายละครกับเขาครับก็คือเขาเขาให้ไปช่วยเป็นถ่ายละครแล้วทีนี้เป็นละครของอาจารย์ที่มหาลัยเองครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ก็เขารู้จักกันอยู่ก็แนะนำเขาเลยช่วยแนะนำแนะนำในเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยครับแล้วพอพอเขาเห็นว่าเออเด็กคนนี้ผมเขาลองมาถามเรื่องราวชีวิตอะไรเงี้ยครับก็เล่าไปตามตามตามเรื่องราวแล้วเขาเขาบอกว่าเออน่าสงสารอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอยากให้อยากช่วยน้องอะไรเงี้ยครับอยากให้อยากให้พัฒนาไปได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าถ้ามีโอกาสมีงานมีอะไรก็จะช่วยแนะนำช่วยให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตในการ
ครับ
ทำงานตรงนี้ว่าจะทำยังไงอะไรเงี้ยครับก็คือ
ค่ะ
ครับ
ผมก็เลยแบบมีโอกาสต่างๆเวลามีปัญหาอะไรก็จะปรึกษาเขาเขาเหมือนแม่คนหนึ่งครับ
อืมนับถือ
เรียกว่าหม่อมมีเลยอ่ะ
เรียกว่ามีครับ
เป็นแบบนี้
ซึ่งคุณแม่ก็รู้จักด้วย
ใช่ครับผมจะเล่าให้คุณแม่คุณพ่อคุณแม่ฟังและทำการรู้จักกันหมดอยู่แล้วครับเพราะว่าผมจะไม่ไม่มีแบบว่าใครมาแล้วก็จะแบบว่าเฮ้ยพ่อแม่เรารู้ไม่ได้เลยไม่มีไม่มีความลับต่อกันอยู่แล้วครับ
ครับ
ค่ะ
คือทุกคนมองมองเราได้มองมองเราหลายๆคนอาจจะมองในหลายๆแง่หลายๆมุมได้มันเป็นเรื่องปกติครับผมจะขอบคุณมากกว่าถ้าคือวันนี้ทุกๆคนจับตามองแล้วให้ความสนใจในตัวตูมตามครับผมขอบคุณมากกว่าครับ
อืมยืนยันและ confirm ให้แฟนคลับสบายใจว่าไม่มีอะไรที่ไม่ดีแน่นอน
ถ้าถ้าผิดก็ผิดไป ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรจริงๆก็คือผมเป็นเหมือนลูกชายแล้วเขาก็คือแม่ของผมครับ
นี่ ค่ะ
สุดท้ายอยากจะให้ตูมตามฝากผลงานให้กับแฟนๆ
ครับ
ได้ทราบกันว่าตอนนี้มีผลงานอะไรให้ติดตามกันบ้าง
ตอนแรกเลยก็คือขอฝากอัลบั้ม The Star เจ็ด นะครับก็คือพวกเราปล่อยเป็นซิงเกิลออกมาทั้งแปดคนนะครับแล้วก็ถึงอัลบั้มเป็นซิงเกิลออกมาตอนนี้ก็วางแผงทั่วประเทศแล้วนะครับก็อยากให้ติดตามครับผมเป็นเป็นผลงานเป็นผลงานเพลงที่เด็กไทยเป็นคนร้องแล้วก็เป็นผลงานที่เมืองไทยของเราเป็นผู้คัดสรรออกมาแล้วก็จนจนได้อัลบั้มนี้ออกมานะครับอยากให้คนไทยช่วยกันสนับสนุนของไทยแล้วก็อย่าลืมของแท้ด้วยครับเร็วๆนี้จะมี
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม วี เข้ามาให้ได้ติดตามชมกันแน่นอน
มีรหัสหรือ่ยังมีรหัสดาวน์โหลดหรือยังคะ
นี
สำหรับรหัสดาวน์โหลดนะครับ
อ่ะ
ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าครับ
นี่
ท่องกันได้ขึ้นใจเลยนะ
ห้ามพลาด
ก็นับว่าเป็นผลงานชิ้นแรกของการเป็น THE STAR
ใช่ครับ
คนที่เจ็ดนะครับก็วันนี้ก็เราก็ทั้งสนุกสนานแล้วก็ประทับใจในหลาก
ครับ
ซาบซึ้ง
หลายมุมของ THE STAR คนที่เจ็ดของเมืองไทยนะครับน้องตูมตามยุทธนาเปลื้องกลางครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ หมดเวลาอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะหมดเวลาของพวกเราแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ในวันพุธหน้าเวลาประมาณสี่ทุ่มสามสิบห้านาทีทางช่องห้าแห่งนี้สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
อ้า วครับ
สวัสดีค่ะ